คำนามที่เป็นรูปธรรมหมายถึงคำนามที่เราสามารถใช้ประสาทสัมผัสรู้สึกได้อย่างเช่นหูตาจมูกนะครับส่วนคำนามที่เป็นนามธรรมเป็นคำนามที่เราจับต้องไม่ได้แต่เราสามารถใช้ใจในการสัมผัสได้นั่นเองครับ คำนามที่จับต้องได้ก็แบ่งเป็นทั้งสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งที่ไม่มีชีวิตนะครับสิ่งมีชีวิตก็ได้แก่คนสัตว์พืชเห็ดราอะมีบาแบคทีเรียไวรัส ถ้าเมื่อไหร่น้องๆเห็นคำที่ลงท้ายด้วย ist หรือ ian ฟันธงได้ 100% เลยครับว่ามันคือ noun แน่นอนแล้วก็มีความหมายหมายถึงคนครับโจทย์ข้อนี้ครับมีจุด2จุดที่เราต้องเติมนะครับแล้วก็มีตัวเลือก2คำนะครับคือ comedy ก็คือการแสดงตลก comedian นะครับ comedian คือนักแสดงตลกนั่นเองดังนั้นในจุดแรกของโจทย์ครับสังเกตจากคำว่า works as นะครับ Tuki works as a TV จุดจุด work as ทำงานประกอบอาชีพเป็นใครดังนั้นใครก็คือ comedian นั่นเองครับ แม่มดในเรื่องนี้นะครับมีความรู้สึกต่างๆนานาต่อ Snow White ครับมาดูนะฮะว่ามีความรู้สึกอะไรบ้าง jealousy นะครับมีความอิจฉาริษยา anger มีความโกรธเคืองแล้วก็ hatred ครับมีความโกรธเกลียดในตัวของ Snow White นะครับดังนั้น3คำนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างของ abstract noun หรือนามที่เป็นนามธรรมนั่นเองครับ เวลาเราเจอแฝดเหมือนครับ ถ้าเราไม่ใช้ชื่อเฉพาะเรียกสับสนแน่นอนครับดังนั้นชื่อเฉพาะมีประโยชน์นะครับนั่นคือใช้กันความสับสนนั่นเอง A hero ถือว่าเป็นคำนามทั่วไปใช่ไหมครับแต่คราวนี้เนี่ยเรามีฮีโร่อยู่หลายคนนะครับดังนั้นถ้าเราพูดถึงฮีโร่คนใดคนหนึ่งนะครับเราก็ควรจะใช้คำนามเฉพาะนะครับในที่นี้ฮีโร่ที่ใส่ชุดอย่างนี้เราหมายถึง Spider-Man นะครับหรือชื่อตามบัตรประชาชนของเขาก็คือ Peter Parker นั่นเอง น้องๆเคยได้ยินใครบอกน้องๆไหมครับว่าวันนี้ตอนเช้าฉันกินข้าวไป 5,550 เม็ดข้าวเนี่ยมันนับได้ก็จริงครับแต่ไม่มีใครมาเสียเวลานั่งนับมันครับดังนั้นเราถือว่ามันไม่สะดวกต่อการนับนี่คือตัวอย่างของนามนับไม่ได้ครับ นามนับได้มี2สถานะครับอยู่ที่จำนวนที่เรานับถ้าเรานับได้แค่1จำนวนเท่ากับ1เราเรียกว่า singular แต่ถ้าเกิดจำนวนมากกว่า1สถานะมันเราเรียกว่า plural ครับส่วนนามนับไม่ได้ง่ายครับมันมีแค่สถานะเดียวเมื่อมันนับไม่ได้มันก็เป็นแค่ singular เท่านั้นครับ เนยถั่วแยมสตรอเบอรี่แล้วก็สังขยานะครับ รูปลักษณ์ของมันเนี่ยเป็นของเหลวนะฮะซึ่งถือว่านับไม่ได้ครับ แต่ทางออกของมันครับจับมันมารวมใส่ในภาชนะเดียวกันซะเลยนะครับ A jar of peanut butter, two jars of pandan kaya, three jars of strawberry jam แค่นี้ครับนามนับไม่ได้ก็จะนับได้ขึ้นมาทันทีเลย